สวัสดีจ้า และในวันนี้นะคะแล้วก็เป็นฤกษ์งามยามดีมาก เพราะว่าวันนี้เรา จะได้รับตำแหน่งแล้ว
เย้
อ่า
อ่า
ทุกคนก็ต้องรอดู vlog ในวันนี้นะ
เลิศเลิศ
บอกเลยว่า จึ้ง
จึ้งเลิศเกิน
ในลำดับต่อไปนะครับจะเป็นพิธีส่งมอบตำแหน่ง โดยคณะกรรมการสภานักเรียนปีการศึกษา 2566 จะได้ส่งมอบ 3 สิ่ง ประธานจะมอบให้กับท่านรองผู้อำนวยการครับ ท่านรองโบกธงเลยครับเพื่อความงดงามครับปรบมือเลยครับผม นี่คือเป็นสัญลักษณ์เป็นตัวแทนของโรงเรียนนิคมวิทยาและท่านรองผู้อำนวยการจะส่งมอบให้กับประธานนักเรียน ปีการศึกษา 2567 ครับ โบกต่อนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ รายการที่2นะครับ จะได้มอบปลอกแขน ปลอกแขนซึ่งกรรมการสภานักเรียน จะได้รับทุกคนนะครับ ซึ่งถือเป็นสัญลักษณ์ของคณะกรรมการสภานักเรียน ท่านรองสวมปลอกแขนให้กับประธานนักเรียนได้เลยครับ ปลอกแขนถือเป็นสัญลักษณ์ของคณะกรรมการสภานักเรียนนะครับ และในลำดับต่อไปนะครับท่านรองผู้อำนวยการจะได้สวมเสื้อสูทให้กับประธานนักเรียนคนใหม่ซึ่งถือเป็นเกียรติแล้วก็เสื้อสูทนี้จะใช้สำหรับในการงานพิธีการต่างๆนะครับ ของ งานสภานักเรียน
ข้าพเจ้า นางสาววิดาการสุขสมบุตร นักเรียนโรงเรียนนิคมวิทยา เป็นผู้ได้รับคะแนนการเลือกตั้งประธานนักเรียนโรงเรียนนิคมวิทยา ปีการศึกษา 2567 อันดับหนึ่ง จึงได้คัดเลือกและสรรหาผู้ที่เหมาะสมจะเป็นคณะกรรมการสภานักเรียนจำนวน 30 คน ตามธรรมนูญสภานักเรียนโรงเรียนนิคมวิทยา พุทธศักราช 2567 ข้าพเจ้าและคณะกรรมการสภานักเรียนทุกคน ขอให้คำสัตย์ปฏิญาณตนต่อคณะผู้บริหาร คณะครู และนักเรียนที่ประชุมพร้อมเพรียงกันณที่นี้ว่า ข้าพเจ้าจะเทิดทูนไว้ซึ่งสถาบันหลักของประเทศ ได้แก่ สถาบันชาติ สถาบันศาสนา และสถาบันพระมหากษัตริย์จะ
สวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่ในกิจกรรมเข้าแถวหน้าเสาธง ไป เป็น vlog week
เข้าแถวเสร็จแล้วค่ะ เย
เย้
้
ต่อไปเราก็จะมีกิจกรรมอะไรไม่รู้แล้วก็นั่งไว้ก่อนนะจ๊ะ
ไม่เราคือเดี๋ยวเราต้องจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้แล้ว เพราะว่าจะไม่มีอะไรที่เกี่ยวกับสภาแล้วที่เกิดขึ้นในวันนี้
มี
มีอะไร
ก็มีแหละ
เออ ก็มีแต่ว่าต้องจบคลิปไปแล้ว
แต่ว่าก็ต้องจบคลิปก็ วันงานเลิกก็ต้องมีการมีงานเลี้ยงพอมีงานเลี้ยงก็ต้องมีงานจาก กัน
ค่ะทุกคนก็คลิปนี้นะคะ แล้วก็จบอย่างนี้อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ด้วยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
เลิกปัญญาอ่อนได้ละ
อ้าว